ซื้อของให้แฟนทั้งทีก็ต้องซื้อดีๆไปเลยใช่ปะ นี่คือไดร์เป่าผม Yoole S Plus ที่เราซื้อมาให้แฟนเพราะเขาบ่นอยากได้มานานละ ลองสัมผัสจับดูครั้งแรก โอ้โห สวยหรูดูดีพรีเมียมมากๆ หัวต่อเป็นแบบแม่เหล็กดูดแน่นหนา ไม่ต้องกังวลว่ามันจะร่วงระหว่างใช้งาน ความแรงลมมี สอง ระดับคือระดับปานกลางและระดับแรงมาก โหมดการปรับอุณหภูมิมีอยู่ สี่ แบบ สีแดงคือโหมดลมร้อน โหมดที่ สอง คือจะวนอุณหภูมิร้อนเย็นสลับกันไปเรื่อยๆ โหมดที่ สาม สีฟ้าคือโหมดลมเย็น และสุดท้ายสีส้มคือโหมดลมอุ่น และนี่เขาแถมหัว essence มาให้ด้วย ช่วยบำรุงผมและทำให้มีกลิ่นหอม วิธีใช้งานก็แปะเข้าไป แล้วเป่าตอนที่ผมใกล้จะแห้งสนิท
เธอดูนะ อันนี้เป็นแบบแม่เหล็ก เสียบเข้าไปเลยปั๊บ เดี๋ยววันนี้ฉันจะไดร์ผมให้เธอ
แฟนเราเขาดูชอบมากเลยอะได้ทั้งไดร์เป่าผมใหม่แล้วก็มีคนเป่าผมให้ด้วย
ดีไหมเธอ
เบา น้ำหนักเบาไม่เมื่อยแขน มันเหมือนจะแห้งไวแล้วนะ
หรอ
พอผมใกล้จะแห้งก็เปลี่ยนเป็นหัว essence เพื่อบำรุงแล้วก็ทำให้ผมหอม
เขาบอกว่ามีพลาสมาไอออนบวกลบอะไรสักอย่างเลยแล้วเธอว่ามันเป็นไงอะเป่าเสร็จแล้ว
ก็นุ่มดีนะ ปกติสระผมแล้วเป่าผมมันจะแห้งแห้งๆแข็งกระด้างอะเพราะว่าไม่ค่อยได้บำรุง อันนี้จับแล้วก็คือนุ่มลื่นมากเลยอะ
เฮ้ยมันนุ่มลื่นจริงๆไหน อืม หอม อ่ะ เธอให้คะแนนเท่าไหร่สำหรับไดร์ตัวเนี้ย
เต็มสิบไปเลย
เต็มสิบให้สิบเลยเหรอ
ใช่
นี่ Yoole S Plus นะครับ ไดร์เป่าผมระดับ S ไปเลยนะ โอ้ยหอมจริงๆ
สนใจซื้อให้แฟนใช้บ้างกดในตะกร้าได้เลยนะ แล้วแฟนคุณจะยิ้มแบบในคลิปนี้เลย